จบวทบวิทยาศาสตร์บัณฑิต <laughs> สาขาสัตวศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์บางพระสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล
อ๋อ ครับ
จังหวัดชลบุรีค่ะ
อืมเอ้า
อย่าปล่อยให้คิงหัว
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
ให้มีอยู่มีกิน นี่เบิ้งป๊าดอันนี้หน่วยเท่าไหร่พี่เป้
น่าจะสิบบาท
สิบบาทที่เขาเอิ้นบักหยังนี่
แมนค่ะ บักฟัก ฟักเฟงปลูกทิมไว้ไม่ต้องไปเอาหญ้ามันดอก <laughs> สู่หญ้าบ่ไหว
คันเฮาขายนี่ขายจั่งใดนี่พี่เป้ไผตูนี่
ต้องพักสวนพี่เป้เนี่ย พี่เป้สิบ่เฮ็ดห้าบาท ขี้คร้านทอน
อ๋อ
พี่เป้สิเฮ็ดสิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้น อันนี้เขาก็เสียไปใส่ถุงเห็ด แถมให้เพิ่นน้ำบ่ต้องให้เพิ่นซื้อ
คือจั่งใด ครับ
เห็ดซื้อผักอีตู้ตั้งหากจังซี่ล่ะบ้านๆเฮานี่ล่ะ มีความสุข
อืม
อยากกินหยังก็ได้กิน
ครับ ครับ พี่เป้วันนี้เขาสิพาพี่น้องไปยังมาเนี่ย
เก็บฟักจ้า
เก็บฟักเตี้ย
แมนค่ะ บักฟัก
ฟักนี่เขาปลูกอยู่ไส
ปลูกอยู่สวนน้อย
สวนน้อยขอบบ่อเนี่ย ที่เห็นเนี่ย
แมนค่ะ ขอบอกเขาอย่าปล่อยให้คิงหัวเฮาน่ะ ศูนย์เปล่าเขาปลูกบักฟักใส่เลย
โอ้
มันไม่เป็นโอ้ต้นบ้าหยุดคุณน่ะ
ป๊าด
อันนี้คือเงินนะคะ ลูกละสิบบาท
ลูกละสิบบาทด้วยกัน
ลูกใหญ่ก็สิบห้า
อันนี้ปลูกได้ถึงไหนพี่เป้
ก็ปลูกเรื่อยๆ
เอากรรไกรมาตัดไหมครับ
เนี่ย
เป็นวลีที่สำคัญพี่น้อง อย่าปล่อยให้คิงหัวของเฮา
อย่าปล่อยให้คิงหัว
ว่างเปล่า
ว่างเปล่า
ให้มีอยู่มีกิน นี่เบิ้งป๊าดอันนี้หน่วยเท่าไหร่พี่เป้
น่าจะสิบบาท
สิบบาทที่เขาเอิ้นบักหยังนี่
แมนค่ะ บักฟัก ฟักเฟง
บ่แม่นบักต้นมันบ่
บ่บักต้นสีใหญ่กว่านี้
อ๋อ
อันนี้ลูกเล็กไม่เอาลูก
ลูกละสิบบาทเบิ้งสิล่ะพี่น้องมึง
มาหน่อย ผมจะไปตัด
มันจะ มันสิขน ขนมันสิถือมือลาต้องไปเก็บทั้งคุณ
มื้อนี้สิมามาเอาบักฟักมื้อสิมาเอาเงินจากหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเบิ่งพี่เป้
คุณอะบ้าหยุด หอยอนตัวเอ็นติกเนี่ย
อันนี้คือใส่พื้นที่แค่คิงหัว
คิงหัว
ก็สามารถสร้างรายได้ให้พี่เป้ได้แล้วหน่วยส่ำใดเขาก็เอาเนี่ยพี่เป้
ค้นหา อันนี้ท่านได้พอ น้อยนี่พอเอา ยังน้อยอยู่บ่ได้ราคา ขายไปก็สิว่าน้อยๆ
เจ้
เออ อยู่ฟังนั้นมันหลายอยู่
โอ้
มันสิรี
พี่เป้แล้วการตลาดเจ้าเฮ็ดจั่งใดนี่
อุ้ยการตลาดบักฟักนี่ขายดีเด้อจ้ะ
แม่นบ่
มื้อนี้ก็มีออเดอร์อยู่ เพิ่นนี่สร้างมาเฮาก็เอาไว้ให้
ส่วนมากนี่มันเป็นนำร้านอาหารบ่หรือว่าเป็นนำอั่นพี่น้องบ้านครัวเรือนที่เพิ่นเอาไปกินนี่
สิมี คนที่เพิ่นเคยได้กิน เพิ่นก็สิเว้าปากต่อปากว่า
ติ
โอ้ย บักฟักเจ้ามื้อนั้นจังแม่นแซ่บ แกงใส่ไก่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
โอ้
แกงใส่ไก่แซ่บแฮงเพิ่นว่า
นี่ให้เห็นบรรยากาศพี่น้องนี่ย่างนำแค่คิงหัวหรือว่า <laughs> รั้ว
<laughs> คิงรั้ว
เออนี่
นี่ก็ท่านได้ได้นี่ได้ไปนี่
ใส่หน่วยส่ำใดเพิ่นหน่วยส่ำใด
มื้อนี้น่าสิออกบ่หลาย นี่บ่ได้ อันนี้ท่านได้ได้ท่านได้ใหญ่
อ๋อมันก็บ่แม่นว่าสิเก็บสู่
ส่วนหน่วย
ทุกหน่วยเราก็เอาหน่วยที่มัน
อัน
อันนี้อันนั้นมันมันอ่อนไปดิพี่เป้
แม่นค่ะมันน้อยเขาก็บ่ได้ราคา มันก็แกงบ่อิ่ม้
โอ
เนี่ยผักอีตู
ครับ เอาแมงลักไปตู้เนี่ย
เก็บ แม่นค่ะ
ปาดงามแท้
งามงามงาม
อุ้ยงามครับ
นี่ไงอันนี้ก็สิบบาท
นี่บักฟักอ๋อนี่หน่วยซ้ำนี่ หน่วยหนึ่งประมาณจะกิโลนี่พี่เป้ถึงโลบ่
เขาเขาไม่ได้กำหนดหรอก
เอาที่มันเทาๆนี่เนาะ
เออเทาเทา
<laughs>
<laughs> ลูกเทาเทานั่นนะ
โอ้นี่เก็บฟักครับ ตัดเอาเลย
แต่ว่าต้องใส่ถุงมือนะคะ
โอ้
ฟักจะมีขน
ป้าออครับนี่ครับฟัก
นี่พี่น้องเมืองปลูก
มันใหญ่มันพอใหญ่ได้ลูกล่ะ
ตามขอบบ่อนี่ได้นี่มึง
ในเลยครับใน
มันบ่นปลูกยากบ่พี่เป้
ปลูกว่ายากค่ะดูแลอ้ยง่ายฟักนี่ปลูกง่ายที่สุดแล้ว
ดูแลเขายากไหมุ ปลูกแล้วลืมเลยติ
แมนปลูกลืมไปมันก็เป็นหน่วยก็มาเก็บเอา
<laughs> ปลูกลืมแล้วเขามีหน้าที่มาเก็บเอาไปอย่างเดียว
แมนมันก็สีเลื่อยไปนี่ละ
ป้าออยืมนะ
อื
เนี่ย
ม
จังสี่ก็ได้สิบบาท
ยืมกันไกลนะครับยืมกันไกลนะ
อ๋อนี่พี่น้องมึงขนาดปลูกแค่ริมขอบบ่อนี่ครับก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วเบิ่ง
ลูกนี้ใหญ่ไปว่าเอาลูกนี้แล้วเอา มันน้อยๆบางลามยายเก็บมันขนมันถึกมือ ลูกนี้เอาหรือยัง
นี่ พาลูกพาหลานมาเก็บเบิ่ง
อืม
อ๋อเปิดหาจังซี่เลย
แมนค่ะ
พวกปุ๋ยพวกหยังเขาได้ใส่เขาบอกพี่เป้
กะใส่แน่เวลามันบ่งามสิแม่ค่ะ
ปุ๋ยนี่เป็นอิหยัง
เป็นปุ๋ยพวกขี้ไก่ขี้งวงสินะหยอด
อ๋อมูลสัตว์
แมนค่ะเพราะว่าพี่เป้เฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ใส่อยู่
ครับ
ทางนี้เบิดแล้ว
อืมเฮ็ดง่ายๆเลยพี่น้องเมืองนี่ปลูกฟักปลูกแฟง อันนี้แค่ขอบ หัว
ขอบหัวได้จักบาทแล้วเนี่ย
ก็มีรายได้แล้วเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าพี่เป้เพิ่นสิมีรายได้เท่าไหร่ ในแต่ละมื้อก็ใช้ชีวิตจังซี่ล่ะ
เฮ็ดจังซี่ล่ะบ่ไปวุ่นวายกับไผ
บัด เพราะว่าเฮามีผักหลายชนิด มันก็สิออกบ่ตรงกันติแม่นบ่พี่เป้
บ่ค่ะ
โอ้
โอ
ไหนไห้น
นี่มึง
โอ้ หางบักไงเลยบัดนี้
หางมิม
โอ้
ห่างโหลกินบ่ได้ผม
หมดหรือยัง
นี่ครับป้า
อันนั้นลูกเล็กลูกลูกเล็ก
เป็นแต่มีความสุขเนาะพี่เป้เนาะ
มีความสุขค่ะ
นี่แม่
ที่สำคัญกันนี่แหละได้อยู่น้ำพอน้ำแม่เขานี่แหละ เก็บไข่เอ็นอุ่น ที่สำคัญน่ะ
ได้กินผักปลอดภัยปลอดสาร
แต่ว่าชีวิตคนเราก็บ่ต้องการอย่างหลายเนาะบ่าวยุทธเนาะจะว่าบ่
แมนแมนพี่เป้นี่เด้พี่เป้นอนถาเฮาอยู่นี่เด้
เดี๋ยว ใส่
นี่
โอ้เจ้าคือตาดีแท้
คุณน่ะป๊าดนอนถาเลย นี่
ลูกนี้ก็สิบห้าบาท
อ๋อที่บ่แม่นว่าสิขายสิบบาทอย่างเดียวก็เบิ่งหน่อยหน่อยหน่วยใหญ่
บ่ แม่น วันนี้ไปเอาหน่อไม้ก่อน
เออ
ยังมีหน่อไม้อยู่
เอาเอาหน่อไม้อีก
แมนค่ะ
หน่อไม้หยังพี่เป้
เอากระตามา หน่อไม้หวานนี่แหละจ้ะ
หน่อใบหวานบงหวานเพชรน้ำผึ้งนี่บ่
แมน แมนค่ะ
เอา
นี่เดอัน
ย่างมาหม่องเดียวพี่น้อง
พี่เป้กับพ่อ นี่เขาก็สิบ่ให้มันว่างอีกเป็นบ่
อ๋อนี่ อันนี้อันบักแฟงติเนี่ยโอ้บักฟักนี่บ่
แมนค่ะ แมนค่ะก็ซื้อไหนมาเพาะ
อืม มาที่นี่ย่างมาพอหน่อไม้อีกพี่น้องในพื้นที่น้อยๆนี่ล่ะ
หน่อไม้หวาน
หน่อไม้หวานนี่พี่น้องเพิ่นก็ต้องการเด้พี่เป้
นี่แหละ แมนนี่แหละมันบ่พอกันเด้ว่าหยุด
บ่พอกันติ
แมนค่ะ
เออพี่น้องกันเฮ็ดอีหลีกันเฮ็ด ปลูกอยู่ปลูกกินปลูกได้มันก็บ่พอ อยู่บ่พอกินอีหลีอะ
บ่พอขายแต่แต่เจ้าของสวนเองเลยนั่น
อืม
ย้ำอยากค่อยกินเด้
อืม
พูด <laughs> เอางัดดิลูก มีอีกไหม
ชีวิตบ้านๆ
บ้านบ้าน
เออพี่เป้พี่เป้ไอ้ เรียนจบอิหยังมาก่อน
จบวทบวิทยาศาสตร์บัณฑิต <laughs> สาขาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์บางพระสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล
อ๋อ ครับ
จังหวัดชลบุรีค่ะ
อืม
จบมาหลายปีแล้วแต่ปีสี่สามพุ่นน่ะ
พี่เป้บ่เสียใจบ่ได้เฮ็ดงานตรงสายบ่ได้แต่งตัวสวยคือเพิ่น
บ่
แม่นบ่
บ่เสียใจเพราะว่า
ครับ
เฮามักจังซี่อยู่แล้วแหมค่ะ
ครับ
อันแต่งตัวสวยๆใส่คิมใส่หยังสิพี่เปบ่มักเด้มันเป็นนำนิสัยเฮาหรือเปล่าเฮาบ่ชอบ
อืม
บ่ชอบแต่งตัวจังซี่แหมค่ะ
ครับ
อืม มักจังซี่ล่ะบ้านๆเฮานี่ล่ะมีความสุข
อื
อยากกินหยังก็ได้กิน
ม ครับ
อ่ะ
คันให้ กลับไปเฮ็ดงานที่เป็นบริษัทหรืองานที่เรามักจั่งซี้พี่เป้สิไปบ่
บ่บ่มีแนวมักจักอย่าง <laughs> ทำเพราะจำเป็น <laughs> ทำเพราะจำเป็น
อ๋อ แต่ว่าสิ่งที่มักก็คือนี่ล่ะติ
แมนค่ะว่ามีแนวมักจักอย่างได้งานบริษัทเนี่ย
อยู่ไร่อยู่สวนอยู่นาเนี่ยติ ติ
บ่มักเป็นลูกจ้างเขาไหม
อืม
บ่มักบ่มักมันวุ่นวายเนาะ
ครับ
ถ้าสิให้ไปอีกก็บ่อยากไปแล้วกรุงเทพน่ะ
ครับ
มันวุ่นวายอีหลีได้บ่าวหยุด
แม่นบ่พี่
แย่งกันอยู่แย่งกินยิ่งซุมื้อนี่นั่น
อืม
ก๋วยเตี๋ยวชามละ หกสิบบาทใช่ไหม
ครับ
สี่สิบห้าสิบหกสิบสิไหม ข้าวตามสั่ง ถ้าไข่ดาวก็เจ็ดสิบ
อื
แม่นบ่ถ้าอยู่บ้านเฮาเนี่ยหุยนี่ร้านอาหารเนี่ยแถวบ้านเราเนี่ย
ม ครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็สี่สิบเองนะ
ครับ
ข้าวก็สามสิบห้าไข่ดาวสี่สิบบาท
ครับ
คือร้านค้าประจำที่เขามารับผักเนี่ย เขาก็เสียไปส่งเพิ่น
อื
ก็คือเพิ่นซื้อเฮาเฮาซื้อเพิ่นอุดหนุนกันไป
ม ครับ
ข้าวผัดธรรมดาเนี่ยสามสิบห้าบาท
ครับ
เนี่ยร้านเชิงดอยประพาสนี่ไหม
อ๋อ
ร้านค้าประจำนะ ไปก็นั่งกินถ้าเกิดว่า
ก็คือรสชาติก็คือกันกับกรุงเทพคือกันกับในเมือง
แม่น แซ่บก็อีกบัดที่เนียน
อ๋อ
ก็ว่าเจ๊ วันนี้หนูหิวมากเลยนะเจ๊รัดจัดให้หนูเต็มเต็มเลยเพิ่น
เออ
สามสิบห้าบาทเต็มจานเนาะ บื้อว่ะ
อ๋อ
แบบลูกลูกเพิ่นลูกเฮาจังสินะ
อันนี้ได้บ่ครับ
เพิ่นก็อุดหนุนผักเฮา ที่มาก็คือว่าเพิ่นใส่ผักบ้านๆเฮาแหม่
อื
นั่นแหละ
ม
ป้าอ๋อครับนี่ได้บ่ครับ
อร่อย ใช้ผักเรานี่แหละ
นี่พี่น้องหน่อไม้ก็สับเอานี่ล่ะหวังเจ้าของปลูกไว้นี่ล่ะ
ของชอบ แม่นได้ร้อยนอนเลยเนี่ย
มึง อันนี้ขายยังไงกันพี่เป้เว้าเรื่องขายเลยนี่
กะสิเฮ็ด เฮ็ดถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาท
แม่นค่ะก็
เฮ็ดหน่อไม้สดบ่หรือหน่อไม้
หน่อไม้สด
หน่อไม้สดติ
เอาไปรวมกันกับอัน
อ๋อ
ข้างบน
ครับ
ค่ะแล้วก็สิเอาผักอีตู
อ่ะเก็บไผ่ตู้อีกพี่น้อง
อันป้าเสือไปปลูกพะนะ
ได้ฟัก ได้หน่อไม้แล้ว หน่อไม้เห็นนี่บ่าวยุทธเห็นอยู่มีอยู่สามก่อได้พี่น้อง
ได้จากนอเบิ่งดูมันมีออกอยู่บ่
เออมีอยู่สามก่อเด้
เดี๋ยวเก็บผักอีตู้ไปใส่ที่ปิ้งเห็ดก่อนเด้อ ทั้งนี้เขาก็ปลูกหัวแต่ปลูกไว้
พี่เป้กันคนเฮาสิเอารายได้นี่จากสวนนี่มันได้ทุกอย่างนี่เนาะคันเฮาสิคิดเป็นในเรื่องของมูลค่าเนาะ
ทุกอย่างค่ะ
อื
ทุกอย่างนี้เราก็ปลูกทิ้งไว้
ม
ป้าออครับผมไปดูปลาก่อนนะครับป้าติดยัง
เอาหน่อไม้ไปด้วย
บัดนี้เก็บพี่ตู้บัดนี้อันนี้จังไดนี่พี่เป้
แมน อันนี้เขาก็เสียไปใส่ถุงเห็ด แถมให้เพิ่นน้ำบ่ต้องให้เพิ่นซื้อ
คือจังได ครับ
เห็ดซื้อผักอีตู้ตั้งหากจังซี่ไหมค่ะ
อ๋อคันคันเพิ่นสิเอาแต่เฮ็ดอย่างเดียวเพิ่นก็ต้องไปหาเครื่องแกงต่างหากอ๋อ
เออเขาก็ต้องแถมไปน้ำ จังมื้อนี้ลูกค้าบ้านคอเพิ่นว่า หญิง
เออ
เธอเอาอัน ยานางไหมพี่น้ำเด้อโอเคพี่ก็เลยวางสิล่ะ
ครับ มันเป็นโปรโมชันติ
เขาก็ให้กันกินไปจังซี่นะ
อื
แบ่งปันกันอะไรแบ่งปันกันได้
ม ต่างเอื้อซึ่งกันและกัน
แม่นค่ะ
อ๋อ
อ่า ส่วนใหญ่น่ะ ถ้าเขาไปขายอบตเนี่ยขายดีเด้
ครับ
เพราะมีเพื่อนทำงานอยู่ที่นั่น
อ๋อ
<laughs> เขาก็สิสวนหมูลงมาซื้อแหม อันนี้เขาก็สิไปขายน้ำแน่
อันนี้คือแมงลักคือผักอีตู
ผักอีตูผักอีตูอาแกนี้คักเด้น่ะมีแต่หญ้าอยู่นู่นน่ะ
จุดเด่นของผักอีตูนี่คือหยังพี่เป้
ฮะ
จุดเด่นของเขานี่คือหยัง
มันหอมบ่
มันหอม
หอมปุ๊บก็อยากกินขนมเสร็จเลยแม่นบ่
อื
คือตัดครั้งเดียวเนี่ยเขาก็ได้ตัดอีกเทียนึง
ม ตัดแล้วคือแล้วเลยว่าเนี่ยคือจังได
บ่แล้วนี่เด้เขาก็เสียเกิดมาอีก
เอามันแตกอีกติ
แมนค่ะ
เอาแห้งตัดแห้งแตกติพี่เป้
แมนค่ะถ้าเขาสู่หญ้าเก้งเขาก็รอด <laughs> ถ้าเขา
เอาเฮาบ่ได้มาประคบประหงมเขาเด้อ
บ่ ถ้าสู่หญ้าบ่ไหวเขาก็วานวานอันใหม่
อันนี้ใช่หยังในการเพาะปลูกนี่
ใส่เมล็ดค่ะ
เมล็ดหว่านเลย
แมนค่ะ เขาก็ดูแลไปเรื่อย
ป๊า ดคืองามเขาต้องเตรียมดินเตรียมหยังบ่
ก็เตรียมดินธรรมดาคือกันสิล่ะอันนี้บ้านผักบุ้งไว้บ่พอขาย
ครับ
อันนั้นว่าสิเอาไปขายควายเขาสวนเนาะ กินเบิดเดี๋ยวตัดทั้งนี้ก้อนบ้าวหยุด
พี่เป้เดี๋ยวไปนำไปตัดน้ำพี่เป้สิไปเบิ่งว่าไผ่ตู้นี่ตัดประมาณใดพี่น้อง
ก็ตัดตัดให้มันมีอันนั้นแหม มูนี่อันเก่า ตัดให้มันมี เขาเรียกว่ามีตาใช่ไหม
ครับ
มีตาเพราะให้มันได้ขึ้นสินะคะ
ผักอีตูนี่ควรที่สิ ต้องมีติดสวนบ่พี่เป้
มีสวนทุกบ้าน
ป๊าดงามพี่น้องมึง
มีไม้ทุกบ้าน นี่
มึงคือล่ะ
เขาก็ตัด
โอ
อันนี้ปลูกทิ้มไว้ว่าต้องไปเอาหญ้ามันดอก <laughs> สู่หญ้าบ่ไหว
คันเฮาขายนี่ขายจั่งใดนี่พี่เป้ผักอีตูนี่
ต้องพักสวนพี่เป้เนี่ยพี่เป้สิบ่เฮ็ดห้าบาท ขี้คานทอน
อ๋อ
พี่เป้สิเฮ็ดสิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นเอง
ครับง่าย
แมนบ่มีเกินนั่น
ครับ
เกินนั่นก็บ่ซื้อซื้อยาก <laughs> บ้านเฮานั่น
อื
ยี่สิบบาทก็ซื้อยากเลยเด้ยังน้องใหม่เนี่ยพี่เป้ก็เฮ็ด
ม ยี่สิบบาทก็ซื้ออ๋อ
ยี่สิบ
อันนี้เขาทนทานต่อโรคบ่นี่
กะทนอยู่เด้ผักอีตูแหม
ครับ
ทนอยู่แต่ว่าบ่ทนฝนนะ
บ่ทนฝนติ
แม่นถ้าฝนมาหลายๆนี่ก็ตายเบิดผักใบเนาะ
อืม
เพราะว่าเนี่ยมันกระทบ เวลาฝนตกอะ
ครับ
แปะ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 ถึกไปกันมีเบิด
เบิ่งพี่น้องเบิ่งแมลงเต่าทองเต็มเลยอันนี้เป็นผักปลอดภัยปลอดสารอันนี้เฮาฮู้ที่มาที่ไปเนาะพี่เป้เนาะ
เต็มเลยมันก็ได้ฉีดยา แม่น
บางทีเฮาไปอยู่ในเมืองเฮาไปกินผักเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เว้ย อันไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำหลานเนี่ย
ครับ
เพิ่นซื้อผักเฮาเนาะ ข่อยม่วนใส่ม่วนใส่เลยเด้
อืม
ผักข่อยนั่น
พี่เป้มีวิธีการดูแลจั่งใดนี่มีการให้ฮอร์โมนพวกผักเฮาบ่มันคือเขียวคืองามดีแท้
ของพี่เป้น่ะสิฉีด ฮอร์โมนที่พี่เป้มักไว้ก็สิมีฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนไข่
หนึ่งฮอร์โมนไข่สองฮอร์โมนนมสด
อ๋อ
สามน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์สีแดงห้าน้ำหมักสะเดา
ครับ
หก เอ่อน้ำหมักหอยเชอรี่
แต่ละชนิดที่พี่เป้ไล่มาเนี่ยมันคุณสมบัติมันสิแตกต่างกันบ่คุณประโยชน์ของเขา
ฉีดรวมกันโลด
ฮะ
<laughs> ฉีดรวมกันเลย
พร้อมกันเลย
<laughs> แมน
อะยังไงน้ำหมักนมนี่เขาสิไปบำรุงอีหยัง
กสิต่อยอดให้มันออกรากออกหยังจังซี่นะจ๊ะก็สุดท้ายก็คือไม่ต่างกันเลย
อ๋อ เจ้
ไม่ต่างกันเราก็รวมกันมาด้วยเลยฉีดครั้งเดียวได้ผลหลายอย่าง
อ๋ออันนี้สำเนียงพอแล้วนะ
เสียไปขายน้ำ นี่ เสียไปขาย
มื้อนี้คันเก็บผักผักอีตูหรือว่าผักผักแมงลักนี่ที่เฮาได้นี่เฮาสิเอาจักบาทนี่เฮา
กะนี่เก็บซ้ำนี่ล่ะบางทีบางทีศพจังหวะเพิ่นบ่มีเพิ่นก็ซื้อ
เก็บ ครับ
ศพจังหวะเพิ่นมีเพิ่นก็บ่ซื้อ
ครับ
ก็ได้ลางเที่ยบ่ได้ลางเที่ยก็ขายบ่ได้จังซี่นะเพราะ
อืมเฮาก็
อืมเฮาก็ไปเพื่อศพจังหวะได้บ่ได้ก็ซ้ำจังซี่นะ
อ๋อ
นั่นแหละ
เบิ่งพี่น้องตัดเอาตัดเอาเลยตัดแล้วนี่มันสิแตกเองติพี่เป้
ตะเตา แตกค่ะ
จักมือมันแตกกันนี่
ก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่ค่ะ
อาทิตย์นึงเขาก็จะได้รอบสอง
แม่นเฮาก็สิเอาอันปุ๋ยมาหว่าน
เก็บซ้ำเนี่ย
แม่นอันนี้ก็สิอันนี้สิมาเอาเงินตรงนี้น้ำเนี่ย
พอแล้ว เบิ่งพี่น้อง
เอาเงินตรงนี้พร้อม
บัดนี้เก็บแล้วแล้วเอาไปใส่กระตาไว้คือมีทุกชนิด มีทุกอย่าง แต่ว่าบ่ได้เก็บทีเดียวบ่พี่เป้
บ่ค่ะ
เก็บอย่างละน้อยละน้อย
แมนอันนี้หอมกับปลูกทิมเลย
โอ้ ต่อไปพี่เป้เพิ่นสิมาเอาหยังบัดนี้
บัดนี้ก็มาเอาเงินตรงนี้
บ่
โอ้ยเนาะให้พี่หา
เอ้ยติ
ตานเอ้ยมาเก็บผักซอยป้าแน่นสิบ่แล้วไง
อันนี้ผักหยังนี่พี่เป้
ผักกาดหิน
ผักกาดหิน
แมนค่ะ
อื
ปลูกทิมไว้หญ้าคุ้ม
ม
เขาก็ต้องเอาไปขาย
อันนี้เราก็หว่านแล้วเลย
แล้วเลยค่ะบัดนี้อันหญ้านี่ก็สิเป็นอาหารควาย
โอ
เสียห้ญ้าออกแล้วก็เขาก็ปลูกไม้ยังสิแม่ค่ะ
อันนี้ก็ถุงละสิบบาทคือกัน
แมนกำละสิบบาท
เช้าหนึ่งเช้าหนึ่งหรือมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเฮาเฮ็ดงานนี่พี่เป้
พี่เป้สิเฮ็ดงานเป็นระบบเด้
จั่งใดพี่อธิบายให้พี่น้องฟัง
ก็คือ สามมื้อเนี่ย
ครับ
พี่เป้สิทำงานในสวนได้ซ้ำใดก็ซ้ำ บัดนี้อีกมื้อที่สี่เนี่ยพี่เป้สิขายของ ขายของอืม
อืม
แล้วก็นอนเว้น
บ่แม่นว่าเฮ็ดเบิดมื้อ
บ่ นอนเว้น
อ๋อ
เอามาเก็บเร็วลูก เนี่ยตาหมอนก็จะมาตัด ตัดให้งัวให้ควายสิไหมคะ
ครับ
นั่นแหละ
ถ้าบ่าวยุทธถามว่าพี่เป้คันเฮ็ดจั่งซี้มันเมื่อยมันลำบากเดะ มันตากแดด คันเฮ็ด คันเฮ็ดงานหมู่อื่นมันสำบายแหม
เฮามักจั่งซี้แหมเนาะ
อ๋อ
อืมแต่ว่ามันสบายหัวใจเด้เฮาบ่ได้ไป
ครับ
วุ่นวายกับไผจั่งซี้แหมบ่าวยุทธ ยามนอนเฮาก็อยากนอนอยากตื่นสวยก็ตื่นสวยได้เดะล่ะ
อืม อื
<laughs> บ่ได้ซีเรียส
ม
<laughs> บ่เฮ็ดก็ได้แต่ว่ามันบ่เฮ็ดบ่ได้เฮามันนะ
ครับ
<laughs> เฮามัน
แต่บัดพี่น้องบ้านเราเวลาเพิ่นเฮ็ดนี่ เพิ่นเฮ็ดแต่นาข้าวเดะพี่เป้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดผักจั่ง่ซี้เดะ
แม นเพิ่นเฮ็ดแต่นาข้าว
ครับ
บัดนี้ก็ บัดนี้ก็พอช่วงฤดูกาลเฮ็ดนาค่อยเฮ็ดนาเนาะ
ครับ พี่เป้ก็เฮ็ดนาคือกัน
แต่ว่า เฮ็ดคือกัน
เลี้ยงสัตว์ก็เลี้ยงคือกัน
แม่นค่ะแต่บ้านเฮาเพิ่นก็เลี้ยงสัตว์เนาะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแหมค่ะสำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจั่งซี้น่ะเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดแบบนี้
ครับ อืม
นั่นแหละ
อันนี้ก็บ่ได้ปลูกหลายเดะ
บ่
แล้วก็บ่ได้ดูแลหลาย เพราะว่าเห็นมาว่านี่พี่เป้เพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดปกติแหม แต่ว่าก็มีรายได้ซุมื้อ
มีค่ะมีเฮาบ่ต้องเฮาบ่ได้เดือดร้อนเลยเดะว่าเออ บ่มีเงินใช้เฮาก็มากดเงิน เอ ที เอ็ม
บางคนว่าจั่งซี้เดะพี่เป้
ว่า
ปลูกแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหน
โอ๊ยตลาดเยอะแยะ
แม่นบ่
<laughs> แม่นว่าแต่เฮามีของว่าแต่เฮามีของเนี่ยคือจั่งพี่เป้เนี่ยเข้าตลาดแม่นบ่
ครับ
โพสต์ลงในกลุ่มบ้านเฮาเนี่ยโซเชียลนี่ก็สำคัญได้บ่าว
อื
ถ้าเราไอ้นี่เราก็โพสต์ของลงถ้าเรามีของไปส่งนะนะ
ม ครับ
อย่างเวลาพี่เป้ไปตลาดเนี่ยก็ไปเข้าถ้าของบ่หลายเฮาก็เข้าบ่ได้ เออบัดที่นี่เวลาเฮาไปคนฮู้จักเฮาเนี่ยเขาก็เอิ้น
อืม
มื้อนี้เอาหยังของมาขายเข้าตลาดมีนั่นมีนี่มาให้แหน่เด้อค่ะ
เขาเรียกว่า พี่เป้สร้างแบรนด์เป็นของเจ้าของติ
แม่นค่ะสวนแม่ลำไยเกษตรฟาร์มนะคะ
อ๋อ สร้างโดนบ่พี่เป้
กะ เขาก็ตั้งก่อนที่เฮาสินี่เฮาก็ตั้งชื่อฟาร์มมาเลยตั้งแต่ เฮ็ดใหม่ๆพุ่นล่ะค่ะโดนเติบอยู่เด้
ครับ
แต่เฮาบ่ได้ มาอยู่บ้านเนาะ เฮาก็บ่ได้อันนี้พอเฮามาอยู่เฮาก็ เดินเดินเลยเฮาสิเฮ็ดจั่งใดวะคนสิรู้จักตัวตนของเฮาจั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ อ๋อ ต้องคิดวางแผนว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิ เพิ่นสิได้รู้เจ้าของ
แม่นค่ะพี่เป้ก็เลย ก็เลยสร้างตัวตนให้ให้เฮามีตัวตน
ครับ
ในบ้านเฮาไปไสมาไสเขาเจ้าก็รู้จั่งซี้นะ
อืม
ยิ่งบ่าวยุทธ <laughs> ช่องบ่าวยุทธเนี่ยไปขายของบ้านแล้วข้อนี่นะ
จั่งใดครับพี่ ติ
โอ้ยคนที่เพิ่นลงโซเชียลตัวเนี่ยว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะเออเพิ่นก็เล้ยอู้ติดตามติดตามบ่าวยุทธเพิ่นว่าจั่งซี้เด้
ติ โอ อ๋อ <laughs>
<laughs> คนบ้านใกล้เลียนเคียงกันน่ะนะ
อืม
นั่นแหละเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็ซื้อของนำเฮาดีดีบัดเนี่ยเว้าม่วนไทบ้านเฮานั่นนะ
คันพี่น้องมองว่า ปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนนี่ คันเราบอกว่าให้มีของซะก่อน
มีของซะก่อนค่อยขายค่อยคิดบ้องขาย
ค่อยคิดที่หม้องขายแม่นบ่ได้บ่พี่เป้ได้เนาะ
แมน แมนค่ะ
อ๋อ
แค่เฮาปลูก แค่บะม่วงกะลอนก็ได้ขายได้นั่น
อืมคันสิขายมันเถาะ
ว่าแต่มีต้น แมนค่ะ ได้ขายเพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็บ่มีต้นแม่นบ่
เออ
ซุมื้อนี้ไปขอเขากินก็บ่ได้เด้บ่าวหยุดต้องซื้อ
แม่นบ่พี่เป้
ใช่ ต้องซื้อ
พฤติกรรมมันเปลี่ยนติ
เปลี่ยนไม่เหมือนสมัยก่อน
อ๋อ
นี่พัก กินม่วนไส้โลดนะใส่ตำบักหุ่งนะ
บ่พี่เป้ที่ว่าเพิ่นบอกว่าขายบ่เป็น
เจอ
แล้วเฮ็ดจั่งใดพี่เป้
ถ้าเจ้าขายบ่เป็นเจ้าก็มาฝากข่อยขาย <laughs>
<laughs>
คือจ้างงันย้ายเราเฮ็ดไผ่หญ้าอยู่บ้าน
เออครับ
บ้านน้อยแม่เพิ่นเลยว่าเพิ่นเห็นเฮานี่แหละเพิ่นเลยว่าอ๋อขายไผ่หญ้าให้แม่แน่ว่าซั่นแม่ขายสี่ไผ่ร้อยเพิ่นว่าจังซี่นะโอเคหนูก็ลงโซเชียล
มันก็มีหนทาง
เออ
คันเจ้าขายบ่เป็นมันก็มีหนทาง
เออเพิ่นก็สิ
เออมา มา มาคุยมาพูดมาจาเบิ่งหาพี่น้องผู้เพิ่นขายเป็นเบิ่ง
เออ เขาก็เลยลงโซเชียลให้
อ๋อ
ได้ขายได้บัดน่ะอู้ดีใจมากเลยขายได้
อ๋อ
เพิ่นก็มาซื้อมาหยังนำนะก็ดีใจเด้วันนี้เพิ่นมามีรถเขาก็ไปส่งให้เพิ่นอีกโอ้ย <laughs> น้ำใจ
แสดงว่าการที่สิกลับมาอยู่บ้านนี่มันมีช่องทางหลายแม่นบ่พี่เป้
แม่นค่ะ
อืม
ช่องทางหลายคือจ้างกันแม่ป้าน่ะที่ว่าบอกว่าหยุดว่าไปเพิ่นบ่ว่างกันแหม
ครับ ครับ
ที่น้าอยู่ทงนะเพิ่นก็เฮ็ดคือกันกับทางนี่แหละ
ครับ
ลูกเพิ่นก็บ่ได้ไปไสเด้จบปริญญาคือกันก็อยู่บ้านนี่แหล้ว
อ๋อ แม่นบ่
แม่นที่เฮ็ดเฮ็ดนำกันนี่ล่ะคือรุ่นใหม่ความคิดเดียวกันจังซี่แหมค่ะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเฮาถ้าเฮาถ้าเฮาไปเฮ็ดงานกรุงเทพถ้าเกิดเฮาอายุหลายๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮาน่ะยังมีหนี้มีสินน่ะ
ครับ
เฮากลับมาอยู่บ่ได้เด้เนาะยาวอยู่เนาะว่าบ่
แม่น
บ่มีโอกาสเด้เนาะ
เพราะว่าในตัวเมืองนี่บางครั้งมันก็เป็น เขาเรียกว่า
อืมถ้าคุณไม่เจองานดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากอยู่เด้
เขาเฮ็ดให้เราอันนี้ไหมพี่เป้ ความอยากมีอยากได้ไหม ความอยากมีอยากได้เกินตัวไหม
แม่นอืม แม่น
แม่นบ่
แม่นจังพี่เปนี่ก็ว่าเขามีรถเขาก็มีรถคือเขาอยู่
อืม
ว่าเขามีบ้านหลังละล้านเขาก็ได้คือเขาอยู่จังซี่นะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ก็แล้วแต่อันของไผของมันที่ว่าเขาสิอบอด
ก็แสดงว่าการที่
อดออม
การที่จะไปทำงานที่ไหน มันก็ไปทำงานเพื่อหารายได้ทั้งนั้นมันอยู่ที่วิธีคิดของตัวเอง
ใช่เลี้ยงชีพ แมน
บ้านเราก็มีรายได้คือกัน
แมนมีรายได้คือกันค่ะ
แต่ว่ากำลังซื้ออาจสิบ่หลายส่ำในเมือง
ส่ำในเมือง
เอ่อ เพราะว่า
แต่ว่า
พื้นที่ทุกคนเขาก็ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะพี่เป้เนาะ
ใช่แต่ว่าค่าครองชีพมันไม่ได้เยอะในในเมืองเด้
อืม
เห็นบ่
นี่หอบไปแล้วนี่ ส่ำนี้เท่าไหร่นี่พี่เป้
แล้วแต่ย้ายสิเฮ็ด <laughs>
โอ้ แต่ว่าคาดการณ์นี่ส่ำไหนนี่หอบไปแล้วนี่
สิว่าแม่นสี่สิบบาทนึงได้ไหม
สี่สิบบาทได้เนี่ยพี่น้องนี่เห็นบ่ใส่เวลาประมาณ
อืมอันนี้เขาก็ปล่อยทิ้งนะ
สิบกว่านาทีได้ล่ะ
แม่น
โอ้ พื้นที่ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่ นี่ก็ได้ปลูกฝังลูกหลานพร้อมในการปลูกอยู่ปลูกกิน
แม่น
โอ
ต้นหอม้
หอมนี่ก็แม่นดิพี่เป้
แม่นค่ะปลูกทิ้งไว้เลย
อันนี้หอมหัวใช่ไหม
ไหนไม่หอมเลย
เนี่ยไป หอม
<laughs>
<laughs> หอมเลยคือมันเลยเลยเก็บ
ไม่เลยเก็บแล้วก็ไม่มีหัว
ไม่มีหัวที
จ้ะ
โอ้ เบิ่งพี่น้องนี่ผักกับหญ้าอยู่นำกันเลย
ผักกับหญ้า
สิได้บอกว่าปลูกแบบธรรมชาติ อีหลีพุ่นน่ะได้แหวกหาเอา
โอ้ยมันตายเบิดแล้วนี่
อ๋อ
ฮอดบ่ใหญ่ซ้ำ นี่ดิ ต้นน้อยๆ
นี่แปลงน้อยๆซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่พี่เป้เพิ่นก็บริหารการจัดการได้ได้หลายชนิดเนี่ย
มีแต่หญ้า
เท่าไหร่นี่พี่เป้ประมาณสิหกสิบตารางวาหนึ่งตีนี่
จากเท่าใดบุเขาก็หมุนเวียนปลูกกันเอา
เนี่ยหกสิบตารางวาแต่มีผักหมุนเวียนตามขอบหัวพี่เป้เพิ่นก็มีฝัก
ไป
อ่ะโอเคนี่เข้าเสร็จแล้วเนาะพี่เป้เนาะ
แม่แล้วสิลงไปเก็บบักแตงพูน
ไปไปลุยกันต่อครับผม
ผูกควายใส่แล้ว